น้องแป้งจัดเก๋งซีดานขนาดกลางมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ราคาแค่ ห้าแสนนิดๆเท่านั้นเองมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ น้องแป้งนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆทุกท่านเนาะมาชมในส่วนของรถคันนี้กันเลยนะคะ น้องแป้งมาพร้อมกับเก๋งซีดานขนาดกลาง สภาพสวยนะคะพี่ค่ะสภาพนางฟ้าแบบนี้เนาะก็หนีไม่พ้น Toyota Corolla Altis นะคะพี่ๆค่ะเพราะของเขาสวยเดิมจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะคะพี่ๆค่ะถึงเปลี่ยนโฉมมาแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรถกันเลยนะคะพี่ๆค่ะว่ามีตรงไหนที่ถูกใจพี่ๆกันบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็อย่างแรกเลยเนาะสีของตัวรถนะคะ ก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเป็นสีเทาเงินนะคะ ออกแอบออกแบบมุกนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะเวลาโดนแดดเนาะก็แบบ วิบวับนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะก็ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ของเราไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรง หรือว่าไม่มีทั้งทำสีทั้งแถบแน่นอนค่ะ อาจจะมีเก็บสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คันนี้ไม่มีนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับโลโก้โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะโฉมหน้าเขาสวยอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะไฟหน้านะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนี่โคมไฟใส่กิ๊กเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ถัดมาชมด้านข้างกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของตัวยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะพี่ๆเอาแบบดอกยางเน้นๆให้พี่ๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะไฟไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกแบบนี้เลย มือจับโครเมียม smart keyless นะคะน้องแป้งพามาชมภายในกันบ้าง นี่ ภายในของเรานะคะ ก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำเลยเดี๋ยวเปิดให้ชมแมทอาร์คกันก่อนนะคะนี่แมทอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยนะคะพี่ๆค่ะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของหัวน็อตก็ได้เป็นหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ชมกันได้เลยนะคะแผ่นเพจเราก็มีมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านหลังบ้างน้องแป้งเปิดให้ชมทุกจุดเลยนะพี่อยากดูตรงไหนสามารถแจ้งน้องแป้งได้เลยนะคะ อยากดูจุดไหนอยากดูส่วนไหนแจ้งได้เลยค่ะนี่ด้านหลังก็เช่นกันนะคะน้องแป้งเปิดให้ชมแมทอาร์คทุกจุดเลยนะคะแมทอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยนะคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆ ค่ะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ความพิเศษของคันนี้มีอะไรบ้างนะมันสวยทุกอย่างเลยนะคะ เป็นรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะคะที่ที่สวยและลูกค้าใช้งานเยอะมากนะคะ แล้วเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยระดับหนึ่งนะคะสำหรับเสรีไทยรถสวยเนาะคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ติดแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้เดี๋ยวเราเปิดไปชมห้องสัมภาระกันบ้างดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ จะบอกว่าห้องสัมภาระของเขากว้างมากนี่ห้องสัมภาระกว้างมากๆนะคะนี่ถ้าเกิดเป็นรอยชนเนาะหรือว่าแบบ คือแบบชนหนักๆนี้นะคะ พี่ขาดูด้านในนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยมากเลยนะคะคันนี้บอกเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ เปิดมาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะยางสเปรย์นะคะที่เรามีให้เนาะก็เป็น ยางมิชลินนะคะพี่ๆขาก็เป็นยางมิชลินเลยนะนี่สภาพสวยนะคะพี่ๆขาเป็นยางใหม่นะคะ ในส่วนของเครื่องมือหรือว่าแม่แรงต่างๆ เราก็มีให้ครบเลยเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชม ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง นะคะนี่ ขึ้นเลยแล้วกันอ๋อเดี๋ยวให้ชมเม็ดอาร์คกันก่อนนี่เลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คน้องก็เหมือนเลยเหมือนกันเลยค่ะ เม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยนะคะพี่พี่ขาหัวนงหัวน็อตต่างๆ ก็คือสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเช่นกันนะคะ สภาพสวยเดิมค่ะพี่พี่สภาพสวยเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งคนขับกันบ้าง นี่ นี่นี่เดี๋ยวไปให้ชมในส่วนของ มือจับนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นมือจับโครเมียมเนาะแล้วก็สามารถ keyless ค่ะพี่พี่ขานี่สะดวกมากนะคะ สะดวกมากๆเลย เดี๋ยวนี้เขาก็ทำเป็นแบบนี้กันทั้งหมดแล้วนะคะนี่ให้ชมอีกสักทีหนึ่งนะคะสำหรับ เม็ดอาร์คนะคะพี่ๆค่ะอันนี้เลยเม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตแต่ละจุดนะ พี่ๆสามารถแวะเข้ามาดูรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะ หรือว่าในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็คือได้ทั้งหมดเลย อยากทดลองขับก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมภายในกันนะคะ นี่น้องแป้งเข้ามานั่งในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะสำหรับแผงประตูเนาะก็กระจกแท้เดิมค่ะพี่ๆค่ะ และกระจกปรับออโต้ด้วยแผงประตูก็จะได้เป็นสีดำตรงนี้นะก็จะได้เป็นวัสดุ soft touch นะคะ นิ่มๆแบบนี้เลย มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ มีในส่วนของตัวลำโพงให้นะคะพี่ๆค่ะถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ อันนี้ก็คือรถเพิ่งเข้าใหม่เนาะเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ก็คือพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction รับสายได้นะคะแล้วเสียงเพิ่มเสียงก็อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะคะ หน้าจอนะคะพี่ๆค่ะก็จะได้เป็นหน้าจอ pop-up ค่ะนี่สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วมีปุ่มรับสายวางสายให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของแอร์นะเย็นฉ่ำๆกันไปเลย ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ก็มีช่องให้วางของนะ ตัวรีโมทนะคะพี่ๆก็จะได้เป็นนี่รีโมทแบบนี้เลยนะคะ อันอันนี้ก็คือสามารถเปิดท้ายได้นะ มีปุ่มปลดล็อกมีปุ่มล็อกนะคะ แล้วก็ สัญญาณเตือนมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของระบบเกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือแบบก้านมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ มีพนักพิงวางแขนเนาะและในส่วนของช่องตรงนี้นะคะเขาก็มีช่องใส่ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มี power outlet ให้นะคะ ตรงนี้น้องแป้งชอบมากๆเลยเพราะรู้สึกว่าแบบรู้สึกถึงความปลอดภัยของเด็กนะ ถ้าเกิดมีเด็กมา ด้วยอะค่ะ ก็คือถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งเลยนะ และในส่วนของคอนโซลรถของเขานะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตหน่อยๆนะคะพี่ๆนะ แล้วก็นี่คาดกับสีบรอนซ์แบบนี้เลยสวยนะคะ ถือว่าสวยเลย และที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าคันนี้มีกล้องให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้าและทางด้านหลังเลยนะ เขาเรียกว่ากล้องบันทึกนั่นเองค่ะพี่ๆขานี่สวยมากนะคะ ดูดีทุกอย่างเลย ถือว่าคันนี้ดูดีทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ภายในรถทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟแอร์นะคะ หน้าจอใช้งานได้ทั้งหมดเลย เพดานนะคะ ก็จะได้เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะไม่มีรอยเจิมใดๆเลยนะ เพดานก็คือสะอาดนะคะ ฝั่งคนขับมีกระจกให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างก็มีกระจกให้ด้วยนะ นี่สะดวกต่อการแต่งหน้านะคะ มาดูตัวเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ มีหัวหมอนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เป็นเบาะหุ้มหนังเนาะ เดินตะเข็บด้วยสีขาวนะคะ ก็คือว่าสวยงามนะคะ ทุกอย่างก็คือดูดีทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องแป้งไปนั่งด้านหลังให้ชมนะ ว่ามีอะไรที่แบบถูกใจพี่ๆบ้างนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมาทดลองนั่งให้พี่ๆชมกันนะ น้องแป้งสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ในช่วง headroom นะคะ หรือว่า leg room น้องแป้งบอกเลยว่าเหลือมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ เหลือๆเลย และใครที่นั่งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบแอร์จะถึงหรือเปล่านะ พี่ๆค่ะนี่เขามีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ สามารถปรับได้ตามใจชอบนะคะสำหรับแอร์ด้านหลังก็มีมาให้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดมาที่แผงประตูนะคะ พี่ๆค่ะ แผงประตูของเขาก็มีที่ใส่ขวดน้ำให้ได้นะคะ พี่ๆค่ะ มีใส่ขวดน้ำได้ด้วยนะ แล้วก็มีลำโพงให้ด้วยนะคะ ถือว่าทั้งคันเนาะก็มีลำโพงประมาณ หก ตำแหน่งนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเนาะรวมกันก็ถึง หก ตำแหน่งกันเลย และในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ นี่มีทั้ง ไอโซฟิก นะคะ มีทั้งสาย belt นะคะ ความปลอดภัยก็คือแน่นมากนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ก็คือจะบอกว่าที่สวยคืออะไร โซฟาของเขาไม่มีตำหนิเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะไม่มีตำหนิเลยค่ะพี่ๆนะ แล้วเงาวับเลยนะคะ สวยมากนะคะพี่ๆค่ะ ใครมีคำถามอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะพี่ๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ก็คือเดิมมากนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีมาให้ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ หรือว่าในส่วนของแมทอาร์คเนาะ ตัวซีลนะคะ ก็คือเดิมๆกดแล้วบ่มอย่างนี้นะคะ ของแท้แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของหัวน็อตที่ฝากระโปรง หรือว่าหัวน็อตที่แก้มนะคะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่คานนะคะ พี่ๆขาแก้มแล้วก็มาคานนะคะ ของเรารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ ทั้งสองด้านเม็ดอาร์ก็คือเรียงตัวกลมสวยงามนะคะ พี่ๆค่ะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ นี่ให้ชมกันนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีเป็นสีดำอะไรใดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ถือว่าสภาพสวยมากๆเลย ถือว่าสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังตามหา Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ น้องแป้งอยากแนะนำนะ ให้เข้ามาดูที่เสรีไทยรถสวยกันก่อนนะคะ บางทีพี่ๆอยู่ไกลก็สามารถโทรแจ้งน้องแป้งได้เลยนะวิดีโอคอลได้นะคะพี่ๆค่ะวิดีโอคอลดูรถได้นะ น้องแป้งให้ดูทุกจุดเลย ห้องเครื่องหัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะน้องแป้งเปิดให้ชมทุกจุดเลยพี่ๆอยากดูจุดไหนสามารถแจ้งน้องแป้งได้นะคะ เสรีไทยรถสวยของเรามีถึง สาม สาขาค่ะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอก สาขาที่ สอง อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าและสาขาที่ สาม อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานค่ะทางเข้าโรงเรียนภูธรแปดสาขาที่ สอง และสาขาที่ สาม อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะพี่ๆค่ะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดเวลา แปดจุดสามศูนย์นาฬิกาถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์นาฬิกานะคะสำหรับพี่ๆคนใดนะคะที่สนใจ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าพัน นะคะ บอกเลยนะ ใครจองกับน้องแป้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้องแป้งมีส่วนลดให้ด้วย รับไปเลยนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ขับรถฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ค่ะ ยังมีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันค่ะ มีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะซื้อรถจากฐานะออกไปเป็น สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีก็ยังฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานอยู่ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ บริการหลังการขายของเรานะคะ นอกจากมีศูนย์บริการเป็นที่รองรับแล้วนะคะพี่ๆค่ะยังมีกรณีฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลืมกุญแจไว้ในรถน้ำมันหมดนะคะยางอะไหล่มีปัญหานะคะ แบตเตอรี่เสื่อม สามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ภายในประเทศไทยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราดูแลตลอดอายุ สอง ปีค่ะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย พี่ๆคนใดนะคะ ที่อยากติดตามช่องทางของน้องแป้งนะ search คำว่าน้องแป้งเสรีไทยรถสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดง บ้านฟ้า เพจบ้านฟ้า หรือว่าต่อต่อนะคะ น้องแป้งอัปเดตตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่ารูปภาพนะคะ เพราะฉะนั้นติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ รถคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าพัน ค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ ติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้น้องแป้งก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ